เอาอันนี้ออกกัน บังๆไว้กัน <laughs> ความสวยละ <laughs> ขายก๋วยเตี๋ยวคือเก่าล่ะจ้า ลูกค้าเลิกโรงเรียนแล้ว
ไปค่ะมาเด้อ
<laughs> มาเด้อพะนาเพิ่นเอิ้นมามามา มาตอนแลง <laughs> มาจากบ้านหยังก่อ บ้านหนองแหนบ้านอุโปเตแม่นบ่ โดนโดนเทื่อ <laughs> โดนเทื่อ
เดี๋ยว
<laughs>
ว่าบ่มีเงิน
กล้องก็บ่ค่อยชัดดอกบ่เห็นหน้าคักดอก บ่เห็นความสวยคักดอกค่ะ พาน้องมากินก๋วยเตี๋ยวพะนะ <laughs> มาแต่ทางบ้านพูน ชาติหนองแหนบ้านชาติบ้านหนองแหน บ่เคยไปเห็นจักเที่ยดอก <laughs> เทอมหน้านี่สิขึ้นม.ใดล่ะคนสวย
ม.3จ้ะ
ม.3แล้ว งานพระธาตุมื้อใดบุเนาะ งานพระธาตุเดือนมีนามื้อใด
ยังก่อน
งานพระธาตุนาดูน
ฮะ
งานพระธาตุนาดูนแหมมื้อใด
ว้ายมาดูสิ
มีนาใกล้แล้วนะวันที่เท่าไหร่อ่ะ
มีหน้าตี
ใช่
เอาเดือนนี้ด้วยนี่
ปกติมันนั่นกุมภาเด้เนาะบัดนี้เพิ่นมาเลื่อนมามีนาเด้ มาคือสิฮ้อนแดดคักแท้เสียลาเลโตนนางลำแท้ห่าแน่ พื้นก็ฮ้อนพอพื้นเด้บัดนี้เนาะ ร้านใหญ่ๆนั่นนะแดดคักเด้เนาะ เคยไปอั่นวันธรรมดาดอกโอ้ยฮ้อนแดดคัก ไปไหว้พระธาตุ
เอ้า อุ้ย กระดาษทิชชู่ ว่ากูหยิบได้ปะ
อยู่หันได้จั่งใด อู้แดดยามมื้อแลงแหม มื้อเช้าคือทรงหนาวๆอยู่ ทรงลมแรงมื้อวานนี่ ทรงหนาวๆ ตอนบ่ายยังฮ้อนแดดเลยเลิกโรงเรียนเนี่ย แดดแรงมาก ขายก๋วยเตี๋ยวคือเก่าละจ้า ต้นคูณต้นคูณ แดดคัก
ความเจ็บปวดพุ่งแทรกไปทั่วร่างในเวลาต่อมา มันเป็นเรื่องยากที่เปิ้ลจะเข้าใจสถานการณ์นี้ได้ รู้แต่ว่าอาจารย์คมคนนี้เกินระดับที่เธอจะต่อกรได้ เพราะดูเหมือนจะมีจุดอ่อนเลย และตนเองคงไม่รอดมาจากสถานการณ์นี้แน่ ซึ่งพรายชื่อยายอินนั้นพยายามจะโจมตีเปิ้ลอีกหลายครั้ง แต่ก็ได้พรายพิบัติมาช่วยกันไว้ให้ แล้วก็หนีไปจากในส่วนนี้ เปิ้ลรู้ดีว่าอาคมชนิดนี้จะช่วยให้เธอเคลื่อนไหวแบบผีพรายได้ แต่พ่อก็เคยบอกเอาไว้ว่าทุกวินาทีที่ใช้วิชานี้ อายุขัยจะหมดไปอย่างรวดเร็วมาก
หันหน้ามาดู <laughs> คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะ
จ้า